ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับอาการ ติดเครื่องยนต์แล้วนะครับ แต่ไฟรูปแบตกับไฟ หยดน้ำโชว์ไม่ดับนะครับ ถามว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมาถามกันว่า ไฟโชว์อย่างนี้จะวิ่งต่อได้ไหมประมาณนั้นนะครับ <coughs> ก็บอกกันไว้เลยนะครับว่า วิ่งไม่ได้วิ่งได้นะครับแต่ถ้าแบตหมดเมื่อไหร่งานเข้านะครับ เพราะว่ารถจะไม่สามารถสตาร์ทติดได้อีกเพราะว่าตอนนี้ สาเหตุที่มันโชว์นะครับเกิดจากไดชาร์จเรา ไดชาร์จเราไม่ชาร์จนะครับมันก็แจ้งเตือนว่า ตอนนี้ต้องเข้าร้านซ่อมไดชาร์จนะครับ อ่า ถ้าไฟไม่ดับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราวิ่งไป ก็คือมันจะดึง ไฟจากแบตเตอรี่ออกมาใช้งาน ทั้งหมดนะครับในรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นแอร์เป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟหรี่ไฟหน้า ถ้าเกิดว่าโชว์อย่างนี้เราเราจะทำยังไงนะครับขั้นตอนแรกก็คือ ถ้าเป็นตอนกลางวันก็ให้เราหลีกเลี่ยงการใช้ไฟ ให้มากที่สุด อย่างแรกๆเลยก็คือไม่ต้องเปิดแอร์นะครับให้ปิดแอร์เลย แล้วก็ถ้าเป็นกลางคืนห้ามไปไหนทั้งนั้นนะครับเพราะว่า แบตจะหมดง่ายเพราะว่าเราใช้ไฟหน้ามันกินไฟเยอะ อ่าให้เราปิดแอร์แล้วก็วิ่งไปหาช่างนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพา อ่า ถอดไดออกมาดูครับว่าไดชาร์จจะเป็นอะไร ครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการถอดไดออกมาครับ ตอนนี้ก็จะพามาดูไดชาร์จนะครับ อันนี้เป็นมิซู มิซูสตาร์ด้านะครับไดชาร์จก็จะเป็น อ่าอยู่ข้างล่างนะครับตัวนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอดออกมาว่า สาเหตุที่ไดไม่ชาร์จเกิดจากอะไรนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการถอดกันออกมานะครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้รื้อออกมานะครับไดชาร์จ อย่างแรกที่เจอนะครับก็คือถ่านหมด อย่างที่สองนะครับ ซีลรั่วลูกปืนแตกแล้วก็ คอสึกมากนะครับ แล้วก็ทุ่น ใช้ไม่ได้นะครับผมว่าตะกี้ทุ่นขาด ทุ่นช็อตนะครับ พังเก็บหมดทุกอย่างนะครับ ถ้าเราจะซ่อมไม่คุ้มนะครับ ถ้าเคสนี้ เพราะว่าซ่อมก็จะหมดไปเยอะอยู่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับราคาเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่จะคุ้มกว่า แล้วก็มีรับประกันนะครับให้ สรุปคันนี้ก็คือผมจะทำการ อ่า เปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่าซ่อม ซ่อมไม่คุ้มนะครับ ผมดูแล้วไม่คุ้มครับ ทุ่นทุ่นตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ทุ่นขาด แล้วก็หัวคอมหมด ปืนก็แตกซีลก็รั่วนะครับ แกนถ้าเปลี่ยนแกนก็เป็นรอย ไม่ไม่มั่นใจว่าจะอยู่ไม่อยู่ ดูดูจากสภาพก็ใช้งานมานานมากครับ นี่ครับ เอาไม่ได้ครับ เพราะว่าซ่อมไปอาจจะใช้ได้แค่แป๊บเดียวพังอีก สรุปก็คือผมจะทำการเปลี่ยนไดชาร์จลูกนี้นะครับ ว่ามันหมดอายุจริงๆนะครับ เพราะว่ารถก็ใช้งานมานาน ก็ยังไงก็ซ่อมไม่ขึ้นนะครับ ซ่อมขึ้น ซ่อมซ่อมได้อยู่ ถ้าถ้าถ้าจะให้ซ่อมนะเพราะแต่ไม่แนะนำครับ ถ้าเคสแบบนี้แนะนำให้ยกเปลี่ยนลูกใหม่ดีกว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะเอานำลูกใหม่ใส่เข้าไปว่าไฟแบตจะดับไหมครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้เราได้ใส่ไดลูกลูกใหม่เข้าไปนะครับ ไดชาร์จ ได้ประกอบเข้าไปข้างในเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นไดชาร์จลูกใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าไดชาร์จจะชาร์จแรงขนาดไหนนะครับ ตอนนี้คือเปิดแอร์คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ อยู่ที่ สิบสามจุดเก้า นะครับ สิบสามจุดเก้า สิบสี่ โวลต์ประมาณนี้ครับ แรงครับแรง เดี๋ยวเราไปดูไฟข้างในครับ ไฟที่โชว์จะดับไหมครับ ตอนนี้คือเปลี่ยนไดชาร์จลูกใหม่เข้าไปนะครับ อ่า ไฟที่โชว์หายนะครับ หายไปแล้วครับ อ่า ตอนนี้เจ้าก็จะเหลือมีไฟประตูแล้วก็ไฟเบรกมือนะครับ เดี๋ยวผมจะดับเครื่องแล้วก็ครับ ตอนนี้เราก็ ผมก็จะเปิดสวิตช์ on นะครับ ปกติแล้วไฟรูปแบตเตอรี่จะขึ้นโชว์นะครับ หลังจากเราติดเครื่องยนต์ไฟจะต้องดับนะครับ คือตอนนี้เราได้เปลี่ยน อ่า เปลี่ยนไดชาร์จเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ มา มันก็ต้องประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไฟเราไม่ดับ เราจะฝืนวิ่งต่อไป มีโอกาสที่เราจะ กลับไม่ถึงบ้าน รถรถจะสตาร์ทไม่ติดก่อนนะมีโอกาสมากเลยนะครับ ยังไงก็ฝากสำหรับอาการ ไฟรูปแบตโชว์หน้าปัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นใหม่รุ่นเก่า รถ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีที่แล้ว หรือว่าจะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเรา ถ้ามีรูปแบตโชว์ก็คืออาการนี้ทุกคันนะครับ ก็คือเกี่ยวกับระบบไดชาร์จ ระบบชาร์จแบตเตอรี่ ก็คือไฟ ไฟในไดชาร์จไม่สามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่เราได้นะครับ คลิปนี้ก็เกี่ยวกับรูปแบตเตอรี่โชว์นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับอาการรูปแบตเตอรี่โชว์ อ่ายังไงก็ขอบคุณทุกทุกท่านที่ดูคลิปผมจนจบนะครับ ขอบคุณมากๆครับ อ่ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีอาการใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแล้วก็เล่าให้ฟังอีกว่าอาการแบบนี้เกิดจากอะไรนะครับ อ่ายังไงก็ฝากกดติดตามช่อง ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม